วันนี้ขอนำเสนอสูตรน้ำจิ้ม รสเด็ดนะคะ ก็มีกระเทียมกับพริกแดงนะคะ อย่าไปเอาพริกขี้หนูหรือว่าพริกใหญ่มันกลิ่นไม่ดีค่ะ เอาพริกขนาดนี้แหละค่ะ เดี๋ยวดูวิธีทำนะคะ เราใช้มะเขือเทศกระป๋องนะคะ เนี่ยค่ะ เปิดแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ อาศัยน้ำของมะเขือเทศเนี่ยค่ะ ไปปั่นพริกกับกระเทียมค่ะ แล้วใส่เกลือ สมุทรลงไป เกลือป่นก็ได้นะคะ แต่อาจารย์ใช้เกลือเม็ดค่ะ เพิ่มความเข้มข้น ให้กับน้ำซอสนะคะ ด้วยข้าวบาเร่ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้มสัก 15 นาทีนะคะ ต้มน้ำเดือดเลยค่ะ แล้วก็จะได้อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะใส่รวมกันไปหมดแล้วปั่นนะคะ มะเขือเทศกระป๋องเนี่ย เนื่องจากเป็นกระป๋องใหญ่เราใช้ไม่หมด จะต้องแบ่งเป็นถุงเล็กๆ แล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ นี่ของอาจารย์แช่แข็งไว้ แล้วใครที่ชอบหวานก็เติมน้ำตาลมะพร้าว หรือว่าน้ำตาลทรายอะไรก็ได้ค่ะ น้ำตาลบราวน์ชูการ์ก็ได้เข้าไป แต่อาจารย์ไม่ทานหวานนะคะ อาจารย์ให้ดูตัวอย่างเฉยๆค่ะ อันนี้ก็แยกค่ะ หลังจากที่เราต้มแล้วนะคะ เราก็แยกน้ำกับเนื้อออกมาเห็นไหมคะ น้ำเนี่ยเราก็เก็บไว้ทำซุป ไว้เติม อะไรที่เราแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้รสเผ็ด รสเปรี้ยว รสหวานครบเลยค่ะ ไปทำแกงส้มได้ ส่วนอันนี้เราก็ไปทำแทนน้ำพริกเผาค่ะ แต่เป็นน้ำพริก มะเขือเทศ อร่อยมากค่ะ ชิมแล้วค่ะ อร่อยจริงๆ ลองทำดูนะคะ เก็บแช่แข็งนะคะ แบ่งเป็นถุงๆ ถุงซองยาเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ทานทีละถุงค่ะ จะได้ไม่ต้องไปแกะเยอะนะคะ แต่แช่แข็งนะคะ พวกนี้คือพริกขี้หนูสวนค่ะ อร่อย เพราะฉะนั้นพริกขี้หนู เม็ดโตๆไม่อร่อย นะคะ อาจารย์ก็จะ บดค่ะ แล้วนี่ก็ใส่ซองไว้เล็กๆเนี้ยค่ะ ซองยา เดี๋ยวที่ทำใหม่วันนี้ก็จะใส่ซองอย่างนี้เหมือนกัน แล้วแช่แข็งเลยค่ะ เก็บไว้กินเป็นปีๆค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะใส่ซองเหมือนกันเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ